ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
และวันนี้ผมจะพูดถึงโครงการคนละครึ่งครับคุณผู้ชมครับ คนละครึ่งคืออะไร คนละครึ่งนี่ง่ายมากนะฮะใครก็ตามที่อายุ 18 ปีขึ้นไปสามารถที่จะเข้าไปร่วมโครงการนี้ได้ก็คือโครงการคนละครึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชิมช็อปใช้ลด 50% ทั่วไทยเอาดูนะวิธีการใช้แอปสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับก็คือเข้าไปเติมเงินในกระเป๋าตังค์คุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อนในสมาร์ทโฟนของคุณนะฮะแล้วจากนั้นเติมเงินเข้าไป วิธีการเติมเงินก็มีการเติมเงินหลายแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะเติมเงินผ่านธนาคารคือ internet banking ที่เชื่อมกับ G Wallet นั่นแหละแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำไมฮะเปิดเครื่องสแกนเวลาไปซื้อของนะฮะเวลาไปซื้อของที่ร้านค้าต่างๆร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาจะมี QR code อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องของร้านค้าเขาคุณก็สแกนตึ๊ดนะสมมุติว่าสินค้าราคา100 บาท คุณจะจ่ายแค่50 บาทเท่านั้น คือสมมติคุณมีเงินอยู่ในแอปเป๋าตังเนี่ยมีอยู่500อ่ะ แล้วคุณไปซื้อของชิ้นหนึ่ง100อ่ะคุณตืด คุณจะโดนหักออกจาก500ของคุณหักแค่50 บาท แล้วร้านค้าจะได้จากคุณ50 บาทแล้วรัฐจะโอนมาให้ร้านค้าเองอีก50 บาทมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคนละครึ่งรัฐออกครึ่งเราออกครึ่งเนี่ยฮะ แต่มีกำหนดนะครับในแต่ละวันนั้นห้ามใช้จ่ายเกิน150 บาทต่อคนหรือว่าไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการจ่ายผ่าน G Wallet G Wallet นี่ถ้าคุณโอนได้สมัครได้คุณเข้าไปสมัครเถอะ มันมีทั้งช็อปดีมีคืนมันมีทั้งคนละครึ่งมันมีทั้งเราเที่ยวด้วยกันเอาเดี๋ยวผมกำลังจะทำเราเที่ยวด้วยกันแล้วเพราะว่าผมอยากจะเที่ยวบ้างละนะฮะเที่ยวด้วยกันก็ลงทะเบียนผ่านอันนี้เนี่ยคุณโอนอันนี้เข้าไปก่อนน่ะ เดี๋ยวในอนาคตรัฐบาลเขามีมาตรการอะไรที่จะให้คุณใช้จ่ายแล้วได้ประโยชน์ทั้งตัวคุณได้ประโยชน์ทั้งประเทศชาติเดี๋ยวเขาก็จะอาจใส่ไปในแอปนี้แหละครับนะฮะอันนี้ไม่ได้อนุญาตให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการคนจนนั้นเข้าร่วมได้ด้วยนะครับอันนี้เราสงวนสิทธิ์ไว้ เอ้าคุณผู้ชมฮะทีมข่าวช่องวัน31ลงตลาดเลยครับคราวนี้อันนี้ตลาดมสวนะเนี่ยตลาดนี้คนโอ้คนเยอะมาก เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งด้วยคือส่วนใหญ่แล้วตอนแรกๆที่โครงการนี้ออกมาเราต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนื่องจากบรรดาแม่ค้าก็ขี้เกียจจะไปลงทะเบียนเอา QR code บรรดาแม่ค้าเวลาจะจ่ายก็อยากได้เงินสดเลยอะคุณพูดง่ายๆนะครับแต่ในเมื่อพอโครงการนี้มาปั๊บแล้วผู้บริโภคอย่างเราๆท่านๆเรียกร้อง ป้ารับเงินคนละครึ่งเปล่า พอเจอแบบนี้คนแรก ป้าไม่รับป้าขอรับเงินสด แต่พอมาถามแบบนี้เยอะๆมาถามแบบนี้เยอะเห็นไหมติดป้ายแล้วครับแขวนป้ายคนละครึ่งหน้าร้านค้าละแล้วเวลาคนไปจ่ายก็ใช้คนละครึ่งเพราะว่ามันดีต่อเขาไง พูดง่ายๆว่าบางทีนะไปตลาดซื้อแค่อาหารเที่ยงพอมีมาตรการคนละครึ่งซื้ออาหารเที่ยงเสร็จปั๊บซื้ออาหารเย็นเลยดีกว่าเก็บไว้แล้วเอาไปกินที่บ้านมื้อเย็นนะมันเป็นแบบนี้เพราะมันจ่ายต่ำลงมาตั้ง 50% ถูกต้องไหมครับ แม่ค้าร้านขายข้าวแกงบางส่วนก็ยังบอกว่าจริงๆในใจก็ยังตังหงิดตังหงิดอยู่เพราะว่าเวลากว่าจะสแกนได้บางที มันไม่เร็วเท่ากับให้เงินสดแล้วก็ทอนตังกันนะคุณแต่ในท่ามกลางยุคปัจจุบันนี้และเตรียมการไปสู่อนาคต พ่อค้าแม่ขายทุกคนผมยืนยันตรงนี้นะครับว่าคุณต้องพยายามทำตัวให้ชินกับเรื่องนี้นั่นก็คือเข้าร่วมโครงการของรัฐแล้วใช้จ่ายโดยไม่ใช้เงินสดลองฟังเสียงพี่แม่ค้าดูครับ
การใช้อันนี้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ยอดก็เพิ่มด้วยขายดีขึ้น
อย่างตอนแรกถ้ายังไม่มีโครงการนี้รายได้เราอยู่ประมาณเท่าไหร่
บางที่เกือบ20,000บางที25,000ส่วนมากลูกค้าเขาจะถามว่ามีคนละครึ่งไหมอะไรเงี้ยค่ะพอเห็นป้ายเขาก็จะเข้ามาเลยเปรียบเทียบกับคนที่เขายังไม่ได้เข้าอะนะเขาก็แต่ว่าพี่ว่าพี่ยอดขึ้นยอดเพิ่มขึ้นกว่าเก่าดีค่ะชอบ
คือลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันเสียเวลาสำหรับแม่ค้า เพราะว่ามันต้องทำ QR code ทีละคน ใช่ถ้าเวลาพี่ยุ่งเงี้ยบางทีมันไม่ทันไงก็ซื้อเยอะขึ้น บางคนอาจจะซื้อแบบแค่อย่างสองอย่าง ถ้ามีไอเนี่ยถ้ามีโครงการนี้เขาก็ซื้อแบบบางทีกลับบ้านด้วย
อ๋อจากเดิมซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ก็ซื้อบางทีแค่ราดข้าวหรือกับข้าวถุงเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อเป็นสองสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบซื้อเผื่อเลย
เนี่ยฮะ ผมซื้อร้านนี้ประจำนะข้าวแกงอร่อยมากนะครับอ้าวทีมข่าวช่องวันก็ได้รับการยืนยันแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลมาจากหลายช่องทาง และสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมพูดถึงข้อดีไปแล้วนะฮะและอยากให้คุณผู้ชมทุกคนถ้าใช้ได้จงใช้เถอะครับ ประโยชน์ทั้งนั้น นะเหมือนคุณเข้าห้างแล้วมันติดป้ายลด 50% น่ะแต่อันนี้มันซื้อได้ทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเกี๊ยวก็ซื้อได้หมูทอดก็ซื้อได้ซื้อได้หมด นะฮะอ่ะลองดูครับคราวนี้ในข้อดีก็มีข้อเสีย และพอพูดถึงข้อเสียแบบนี้เดี๋ยวส่งสัญญาณถึงกระทรวงการคลังก่อนก็แล้วกันนะครับว่าข้อเสียครั้งนี้ไม่ใช่ข้อเสียที่เกิดขึ้นจากกระทรวงการคลังเลยนะผมบอกให้ แล้วฝากไปยังคุณผู้ชมด้วยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของร้านขายของไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กในประเทศไทยโปรดอย่าทำตัวเป็นศรีธนญชัย นะฮะเพราะมีคน ทุจริตคอร์รัปชันจากนโยบายนี้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เราได้รับการติดต่อจากพ่อค้าร้านขายของชำในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านหนึ่งนะฮะเขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยแล้วแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตในร้านนี้ ให้พวกเราได้รู้คุณผู้ชมไปดูฮะ วิธีการในการทุจริตคืออะไร คนละครึ่ง รัฐจ่ายครึ่ง เราจ่ายครึ่งคุณดูนะฮะ ช่องโหว่ที่1ลูกค้า มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง เข้าไปในร้านอาหารนะหรือร้านขายของชำก็ตาม ปกติแล้ว คนละครึ่งไม่อนุญาตให้คุณถอนเป็นเงินสดออกไปใช้ไม่ฮะ150 บาทนั้นน่ะ คุณจะต้องใช้จ่ายผ่านการสแกน QR code แล้วเอาตังไหลเข้าระบบอัตโนมัติ ผ่าน G Wallet จะไม่มีทางให้คุณเอาเงินออกไปใช้แล้วไปซื้ออย่างอื่นคือคุณเข้าไปในร้านไหนคุณก็ต้องซื้อของร้านนั้น อยู่ดีๆคุณจะเอาเงินออกไปเอาไปใช้จ่ายสู่รุ่ยสู่ร่าย ซื้อยามาเสพบ้างซื้อเหล้ามากินบ้างอย่างนี้เขาไม่ให้ แต่มันมีบางคนก็หัวกันกับร้านค้า เนี่ยฮะ ลูกค้าเข้าไปมีเงินในแอปเป๋าตังเข้าไปในร้านแล้วบอกว่าอยากแลกเป็นเงินสดได้ไหม แล้วพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็หัวใสก็บอกว่าได้ถ้าเธออยากได้เงินสดใช่ไหมโอเคแต่ฉันขอหัก30 บาทแล้วกันสมมติผมขอหัก50 บาทหักเยอะหน่อย ผมหัก50 บาทแล้วให้แบงค์ร้อยยื่นไปให้ลูกค้าคนนั้น ของไม่ได้ขาย แม่ค้าก็ได้ ลูกค้าได้แต่ได้เป็นเงินสดเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นเพราะอยากจะได้ตังค์ไปทำอย่างอื่นมากกว่า นี่มันก็ไม่รู้จะทำทำไมอ่ะอันนี้เข้าข่ายทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วมีเยอะแล้วนะครับตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาว่าจับกัน7 ร้าน8 ร้านน่ะ อันนั้นคือขี้ปะติ๋วคือขี้เล็บเท่านั้นของบรรดาร้านหัวใสต่างๆที่ใช้วิธีแบบนี้ ไปดูวิธีที่2วิธีนี้แลกเงินสดใช่ไหมครับวิธีที่2ซื้อของจริงฮะแต่โกง ลูกค้าแอปเป๋าตังเดินเข้าไปในร้านแต่บอกว่าไม่มีตังเลยทำไงดี ไม่มีตังเลยไม่มีตังใช้จ่ายไม่ได้นะครับถ้าคุณมีแอปเป๋าตังแต่ข้างในแอปคุณคือไม่มีตังคือ0 บาทคุณก็เข้าร่วมโครงการนี้ไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าคุณต้องจ่ายด้วยครึ่งหนึ่งเจ้าของร้านงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันให้เธอ150เจ้าของร้านโอนเงินไปให้กับเจ้าของแอปเป๋าตังคนนั้นคือเป็นลูกค้า150แล้วซื้อของจากในร้าน และซื้อของจากในร้านปกติแล้วซื้อของจากในร้านต้องซื้อราคา300ถูกต้องไหมครับแล้วจ่าย150แต่อันเนี้ยซื้อ150แล้วได้ของแค่150คุณงงไหม คุณไม่งงนะ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีเงิน150น่ะเวลาเราซื้อของแล้วเราสแกนน่ะ หมายความว่าเราได้ของราคา300นะ แต่อันเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่เอาไป150แล้วซื้อของอ่ะซื้อได้แค่150 บาทเท่านั้น ก็คือไม่เข้าข่ายคนละครึ่ง เนี่ยคนไทยหลายคนทำตัวเป็นศรีธนญชัยเดี๋ยวศรีธนญชัยโกรธอีกเอาอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องไปเทียบกับเขาคือ คือคุณทำตัวเป็นคนที่ เวลาใครออกกฎมาแล้วคุณพยายามจะแหวกเสมอ คุณพยายามจะตั้งคำถามแล้วพยายามจะหาช่องโหว่ให้หลุดไปให้ได้เสมอให้รอดไปให้ได้เสมอ แล้วคุณคิดว่า150เนี่ยมันอาจจะดูเป็นเงินเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหมครับแต่ถ้ามันคูณเป็นล้านคนแล้วทำพร้อมกันแบบนี้เละเทะฮะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกผมไม่ได้ต้องการที่จะเฉลี่ยรัฐบาลนะแต่ว่าโครงการนี้ความตั้งใจของคนทำนะเขาดี เขาทำโครงการนี้ออกมานะมันเป็นประโยชน์อันนี้เป็นประโยชน์จริงๆแต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับบรรดาผู้ประกอบการแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าคือผู้ประกอบการบรรดาลูกค้าทั้งหลายคุณจะใช้ช่องโหว่แบบนี้ นะถ้าคุณอยากได้เป็นเงินสดคุณไปเข้าโครงการอื่นโครงการนี้ไม่ให้เป็นเงินสดให้เป็นของก็เอาของไป อยากให้จับให้หมดเลยฮะคนทุจริตแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยเพราะบางทีเนี่ย บางวันเราเองเป็นตัวเล็กตัวน้อยเราก็ไปด่าว่านักการเมืองตัวใหญ่ตัวโตทั้งที่ในกิจวัตรประจำวันของเราปกตินั้นเราก็ แอบทุจริตเหมือนกันแต่เล็กน้อยแล้วก็มองข้ามไปคิดว่านี่คือสิ่งที่ไม่ผิด ฝากด้วยแล้วกันครับกับโครงการนี้คนละครึ่งนะผมพาไปฟังเสียง เจ้าของร้านที่ให้ข้อมูลนี้เรามาเป็นเจ้าของร้านชำที่สุราษฎร์ธานีครับ
ฟรีเป็นใครใครก็ชอบผมก็ชอบของฟรีแต่โดยที่เขาบางทีเขาก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าการที่เขาทำไปมันเป็นสิ่งที่ผิดการกระทำของ กลุ่มคนบางคนหรือร้านค้าบางร้าน ทำผิดกฎเพื่อดึงลูกค้าไปมันทำให้การกระจายรายได้การกระจายเงินมันไม่ไปสู่ คนในหมู่มากครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันเป็นช่องโหว่เนาะผมเรียกว่าเป็นช่องโหว่ของโครงการยังไงก็ฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รัฐบาล ช่วยแก้ปัญหาหรือ
เห็นไหม แล้วผมได้ข่าวมาว่าคนที่ดู Facebook Live อยู่อ่ะส่งข้อความมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับบอกว่า เบิกเงินสดกันทั้งนั้นเลย เบิกเงินสดกันทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วเอาไปลงกับอะไรคุณเอาไปลงกับเหล้าหมดคุณเอาไปลงกับบุหรี่หมดผมเชื่อ คนละครึ่งไม่อนุญาตให้คุณซื้อเหล้าซื้อบุหรี่นะซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ไม่ให้รัฐไม่ออกให้ สินค้าฟุ่มเฟือยฮะทำลายสุขภาพด้วย ฟังแล้วมันละเหี่ยใจครับคุณผู้ชมครับไม่รู้จะแก้ยังไงครับเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเพราะว่านี่คือความผิดและเป็นความผิดทางอาญาด้วยนะ ยังไงถ้าทำโทษได้ก็ควรทำโทษครับเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อย เอาสัก5เคส6เคสใหญ่ๆตุ้มๆมาแล้วจัดแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะช่วยอ่านข่าวเต็มที่เลยเพื่อหยุดยั้งในขบวนการแบบนี้ ผมจั๊ด ธีมะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน31จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ